น้องเตื่อยฟิชชิ่ง เมียคนตกปลาพาทัวร์จ้า มื้อนี้เฮาพาทุกคนมาตกปลาค่อนะคะ ที่เห็นอยู่ข้างหลังนี่ เป็นเต็นท์ตกปลาของคุณลุงอาจาชีจ้า พอดีลงมาตกปลา ก็เลยพ้อคุณลุงเพิ่นกำลังตกปลาหน้าดินจ้า เพิ่นเลยถามว่าพวกเธอมาตกปลาหยัง ก็เลยว่ามาตกปลาคามูจิ ถามเพิ่นว่าคามูจิอยู่นี่หลายบ่ คุณลุงเพิ่นก็เลยว่าหลายอยู่ อยู่ฝั่งพุ้นเด้อว่าซั่น บัดนี้เพิ่นกำลังสิกลับล่ะค่ะ เพิ่นก็เลยบอกว่าพวกเธอพากันตกแล้วเด้อ ฉันสิกลับบ้านแล้ว บัดนี้เฮาสิพาทุกคนไปเบิ่งบรรยากาศการตกปลาหน้าดินของคนเกาหลีนะคะ นี่คือเต็นท์ที่เขากางถิ่มไว้ค่ะ กางไว้เป็นเดือนเป็นปีบ่เคยเก็บค่ะ กางถิ่มไว้จองที่ไว้ เขาอยากมาตกยามใดเขาก็มาค่ะ บรรยากาศดีแฮงพี่น้อง เดี๋ยวเฮาสิพาพี่น้องทุกคนไปเบิ่งบรรยากาศการตกปลานะคะ ไปเบิ่งเต็นท์ เบิ่งซุ้มวิถีชีวิตการตกปลาหน้าดินของคนเกาหลีจ้า เดี๋ยวพาไปเบิ่งกันเลยนะคะว่า บรรยากาศสิดีส่ำใด ไปชมกันเลยจ้า ในเต็นท์เพิ่นก็สิมีเครื่องมีหม้อนะคะ เอาไว้เฮ็ดแนวกินแลงเพิ่นล่ะจ้า เข้ามาเบิ่งในเต็นท์เพิ่น มันก็สิมีฮ้านตกปลา ขาตั้งเบ็ดนะคะ แนวตักปลา แนวใส่ปลาของเพิ่นล่ะจ้า เพิ่นก็จะถิ่มไว้แบบนี้ ปักถิ่มไว้เลย เกาหลีบ่มีขโมยนะคะ เพิ่นบ่ต้องห่วงเรื่องการขโมยของขโมยเบ็ดจ้า บรรยากาศรอบๆ หมายสวยหมายงามคักค่ะทุกคน เบิ่ง หมายมีป่าบัว เป็นตามีปลาหลายเด้ จนว่าเกาหลีเพิ่นมาตั้งเต็นท์ตั้งแคมป์ตกปลาหน้าดิน ตกปลาตลอดเลยจ้า นี่ อันนี้ก็เต็นท์หนึ่ง ถัดไปพุ้นก็มีอีกสองเต็นท์ค่ะ บรรยากาศดี วิวงามค่ะ นั่นเต็นท์ มีทางย่างทางเที่ยวจนแปน ทางเที่ยวจนเป็นสูกปานทางเที่ยวไปนาเนาะค่ะทุกคน เบิ่งฮ้านตกปลาเขาเจ้า ปิดไว้ เขาเจ้าบ่อยู่ค่ะ เขาเจ้ากลับแล้ว มานี่ฮ้านสุดท้ายค่ะ นี่ฮ้านหมอลำซิ่ง เป็นตามาขึ้นหมอลำซิ่งอยู่นี่เด้อล่ะค่ะพี่น้อง เป็นตายาวยาวยาวเด้เนาะ เว้ย เบิ่งฮ้านโลด เป็นตาเอาดีคัก ชมบรรยากาศเสร็จแล้ว เดี๋ยวน้องเตื่อยสิพาทุกคนไปชมลีลาการตีปลาของน้องเตื่อยเด้อจ้า ไปเบิ่งลีลาสิปานใด สิได้ปลาบ่มื้อนี้ หวานเจี๊ยบโลดนะลีลา ปลาบ่เน้น เน้นออกหมายจ้า ตีไปสามสี่ไม้ เบิ่งแล้วคือสิบ่คือดอกทุกคน ก็มีสวบจวบจาบอยู่เด้ทุกคน แต่ว่าสิแม่นปลาหยัง ข้างๆ ก็มีปลาบ้อนบุ้ยบ้ายเด้อค่ะ สงสัยสิแม่นปลาไน ขึ้นมาตีเผิงโพงหญ้านี่เป็นฮอยเลยค่ะ แต่ว่าปลาไนเฮากินมันบ่ได้ดอก เอามันยาก นอกจากพวกมือปืนค่ะ มือยิง สายยิงเท่านั้น สรุปแล้วมื้อนี้น้องเตื่อยตีไปสามสี่ไม้ แห้วจ้า การไปตกปลาบ่แม่นสิได้ปลาตลอด คือไปตลาด พอสิได้ปลาตลอดเด้ทุกคน